ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยซึ่งเป็นสิ่งควรเคารพบูชาสูงสุดกว่าสิ่งทั้งหลาย ขอเจริญสุขท่านผู้ฟัง รายการธรรมะจากวัดเทพประทานพรก็กลับมาพบสาธุชนคนดีอีกวาระหนึ่ง ในเรื่องราวของภิกษุห้ารูป ที่กล่าวถึงความสำรวมของตนว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก บางรูปก็สำรวมทางตา บางรูปก็สำรวมทางหู บางรูปก็สำรวมทางจมูก บางรูปก็สำรวมทางลิ้น บางรูปก็สำรวมทางกาย แล้วก็มานั่งพูดคุยกันว่า ในความสำรวมของเราเนี่ยเป็นเรื่องทำได้ยาก แต่ว่าพระบรมศาสดาทรงตรัสว่า ทำได้ยากทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็ มีขั้นตอน ในการที่จะกระทำในการที่จะประพฤติปฏิบัติ เราก็เรียนรู้ในด้านทฤษฎีซะก่อนว่าการจะสำรวมทางตา ควรจะทำอย่างไรการสำรวมทางหูควรจะทำอย่างไร นี่เป็นลักษณะของการเจริญ เนี่ยท่านเรียกว่าอินทรีย์สังวร ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้วิปัสสนาปัญญาเกิดขึ้น การที่จะทำให้วิปัสสนาปัญญาเกิดขึ้นเนี่ย มันบอกว่าเนื่องจากวิปัสสนาเนี่ย มารู้ความจริง ของรูปธรรมหรือนามธรรม ถ้าพูดกัน ให้เข้าใจก็คือเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจ ว่าทั้งรูปธรรมก็ดีนามธรรมก็ดีหรือว่าร่างกายและจิตใจก็ดีเนี่ย เป็นธรรมชาติที่ไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา มีความเป็นทุกข์คือทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ มีความเป็นอนัตตา ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครๆแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บังคับบัญชา สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถจะบังคับบัญชาได้ สิ่งเหล่านี้คือรูปธรรมก็ดีนามธรรมก็ดี ล้วนเกิดขึ้นแต่เหตุปัจจัย นี่เรียกว่า เป็นอนัตตา แต่กว่าที่จะมา เห็นความเป็นอนัตตานี้ ก็มีลำดับในขั้นตอนในการ ประพฤติปฏิบัติ เราก็รู้ทฤษฎีแต่ละ ทวารแต่ละทวาร ไปก่อน ในการปฏิบัติ ในเรื่องของ สติปัฏฐานก็ดีอินทรีย์สังวรก็ดี เพื่อที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดวิปัสสนานี้ ก็เพื่อเข้าไปถึงความจริง เพราะว่าเราเนี่ยถูก อวิชชาคือความไม่รู้ ปิดบังไว้ ถูกทิฏฐิความเห็นผิด ไปยึดเอาร่างกายและจิตใจว่าเป็นเรา ที่ท่านเรียกว่าสักกายทิฏฐิ นะเพราะฉะนั้นเพื่อจะนำสักกายทิฏฐิ แล้วก็อวิชชาเนี่ย ออกไปจากจิตใจ จึงต้องมีขั้นตอน ในการประพฤติปฏิบัติ ว่าสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้มิจฉาทิฏฐิกับอวิชชา เข้าไปอิงอาศัยแล้ว ก็จะประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะรู้สิ่งนั้น เพราะว่าถ้าสิ่งใดก็ตาม ไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้อวิชชา แล้วก็ทิฏฐิ นะไปเข้า ไม่ไปจับเป็นอารมณ์ ไม่ไปถือว่าเป็นสิ่งที่จะ ให้เกิดกิเลสแล้ว เรานำไปประพฤติปฏิบัติ เรานำไปรู้ก็ไม่เกิดประโยชน์ ในการที่จะทำให้เป็นผู้ หมดจดจากอวิชชาและทิฏฐิได้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นอารมณ์ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้อวิชชาและทิฏฐิเกิดขึ้น ก็ต้องไปตามมารู้ความจริง ของสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นท่านจึงเรียงลำดับ ในเรื่องของทฤษฎีเอาไว้ ว่าควรจะรู้อย่างไร อะไรเป็นอะไร และเวลาลงมือปฏิบัติจะปฏิบัติอย่างไร และท่านผู้ฟังเหมือนกับเรา เรียน เราสมมติเรียนทำกับข้าวก็แล้วกัน เราก็ต้องรู้จักพริกรู้จักหอมรู้จักกระเทียมรู้จักเกลือรู้จัก น้ำปลาน้ำตาล รู้จักสิ่งเหล่านี้ที่จะเป็น เครื่องปรุง การรู้จัก การนำมาใส่ เวลาที่เรา ต้มเวลาที่เราแกง ควรจะใส่อะไรก่อนอะไรหลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วเวลากิน สมมติเราแกง อะไรดีล่ะแกงมะเขือ <laughs> มะเขือก็มีทั่วๆไปนะ แต่ของหายากเนี่ย บอกว่าเป็นของป่าจริงๆเลยของหายากแกงหน่อไม้ <laughs> เนี่ยท่านผู้ฟัง เวลาเราจะแกงเนี่ยเราจะใส่อะไรก่อนเราจะใส่อะไรหลังเราจะปรุงอย่างไร แต่เวลาเรากินเวลาเราทานเนี่ย ตักมาช้อนหนึ่งเนี่ย มา เราก็ใส่ปาก ก็ปรากฏว่า ไอ้สิ่งที่เราปรุงไอ้สิ่งที่เราแกงนะ มันรวมกันอยู่ในช้อนนั้นแล้ว ในเวลาที่เรากิน กับเวลาที่เราปรุงเนี่ยมันคนละส่วนกัน แต่ว่าทำไมจะต้องรู้จักซะก่อน ถ้าไม่รู้จักซะก่อนแล้วเนี่ย มันจับใส่ไม่ถูก เมื่อจับใส่ไม่ถูกมันก็เป็นแกงเหมือนกัน แต่มันคงไม่อร่อยเหมือนแกงที่เขาทำเป็น การเจริญกรรมฐานก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องรู้จักว่าอะไรคืออะไรซะก่อน เมื่อรู้แล้วควรจะทำอย่างไร แล้วเวลาทำ ขณะไหน ทำตรงไหน ท่านผู้ฟัง นี่ก็เรามาเรียนกันซะก่อนว่า อะไรอยู่ทางไหน แล้วก็ความสำคัญผิดเนี่ย มันสำคัญผิดที่อะไร ก็จะไล่ไปตามทวารนะท่านผู้ฟัง เพราะว่าพระภิกษุทั้งห้ารูปนั้นนะ ท่านก็ มานั่งพูดนั่งคุยกันว่า ของท่านทำยากเช่นการสำรวมทางตา ทางตาในเวลาเห็น สีต่างๆที่มากระทบจากกุปสาท จักขุประสาทนี่ท่านผู้ฟังอย่าไปเข้าใจว่าลูกตาทั้งลูกนะ อยู่เฉพาะกลางตาดำเท่านั้น ก็ไม่ได้ใหญ่โตละ จักขุประสาทเนี่ยอยู่ที่กลางตาดำมีสันฐานแค่หัวเหา ในเวลาเห็นเนี่ยท่านผู้ฟัง สี กับตัวประสาทตาเนี่ยเป็นรูปธรรม เพราะสี ก็ไม่รู้อะไร ตัวประสาทตาก็ไม่รู้อะไรเพียงแต่เป็นผู้ รับกระทบสีเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย สีกับประสาทตาจึงเป็นรูปธรรม ผู้เห็นคือจักขุวิญญาณ นะจักขุวิญญาณคือวิญญาณที่มาเห็นที่ตา นะคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ร้องเรียกธรรมชาตินี้ว่าจักขุวิญญาณ ก็ทรงประทาน นามรูปปริเฉทญาณ ให้กับสาวก เพราะว่าสาวกเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดไปว่า ตัวตาเนี่ยเป็นผู้เห็น แต่แท้ที่จริงแล้ว จักขุประสาทคือประสาทตาเป็นเพียงผู้รับกระทบผู้เห็นคือจักขุวิญญาณ ซึ่งเป็นนามธรรม สัตว์โลกเนี่ยไม่เคยมีความรู้สึกเอาสีต่างๆเนี่ย ว่าเป็นตัวเราหรอก แต่จะบอกว่าฉันเห็นฉันเห็น อันที่จริงการเห็นนะเป็นเรื่องของนามธรรมคือจักขุวิญญาณ ทางตาเนี่ย มิจฉาทิฏฐิ นะคือสักกายทิฏฐิเนี่ย มาจับเอาการเห็น ว่าเป็นเราเห็นแต่แท้ที่จริงแล้ว จักขุวิญญาณนี่เป็นนามธรรม ส่วนทางหูเรา ทางหูก็บอกว่าเสียงต่างๆกับโสตประสาท โสตประสาทนี่ก็อยู่ ภายในช่องหู มีสันฐาน ดุจวงแหวนคือกลมๆนะ เสียง กับประสาทหูคือโสตประสาทเนี่ย โสตประสาทไม่ใช่ใบหูนะท่านผู้ฟังเข้าไปในภายในช่องหูอีกทีหนึ่ง นะเสียงต่างๆกับโสตประสาทก็เป็นรูปธรรม เพราะว่าคิดนึกอะไรไม่ได้หรอก เสียงก็คิดนึกไม่ได้โสตประสาทก็คิดนึกไม่ได้ ผู้ที่ได้ยินเสียง คือโสตวิญญาณ นะคือจิตมาทำหน้าที่ได้ยินเสียง ที่ประสาทหู นะซึ่งเป็นนามธรรม อันนี้เราจะพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้ตอนไหนล่ะ ก็พิสูจน์ได้ตอนที่เรานั่งเหม่อลอยนี่เนี่ยท่านผู้ฟัง ใจคิดถึงเรื่องอื่น มีคนมาเรียกมีคนมาอะไร เขาเรียกตั้งหลายคำ บอกไม่ได้ยินไง เรียกตั้งหลายคำแล้วเนี่ย อ๋อพอดีส่งใจไปทางอื่น เสียงกระทบหูไหมกระทบ แต่ว่าผู้ที่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงกันแล้ว หรืออย่างเวลาที่เราหลับเนี่ย เสียงต่างๆก็มี ประสาทหูเราก็มี แต่โสตวิญญาณไม่เกิดขึ้นเราจึงไม่ได้ยินเสียง ถ้าหากว่า ประสาทหูเป็นผู้รู้เสียงแล้ว เราคงไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแล้วท่านผู้ฟัง นะท่านผู้ฟังก็บอกว่าอันนั้นหูมันนอนพักผ่อน <laughs> ไม่ใช่หูพักผ่อนนะท่านผู้ฟัง มันทำหน้าที่ของมันตลอดเวลานะรับกระทบเสียงตลอดแต่ว่าโสตวิญญาณไม่เกิดขึ้น เพราะจิต ลงสู่ภวังค์ทำหน้าที่รักษาชีวิต ทำหน้าที่ให้หายใจเข้าให้หายใจออก นะรักษาชีวิตไว้ ทางหูเนี่ย นะท่านบอกว่าเสียงกับโสตประสาทนี่เป็นรูปธรรม ส่วนผู้ที่ได้ยินเสียงคือโสตวิญญาณนี่เป็นนามธรรม กิเลสไปจับตรงไหนล่ะ จับเอาเสียงว่าเป็นตัวเราหรือ ไม่ใช่ ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูให้ดีนะเช่นเสียงสุนัขเห่าตะกี้เนี่ย หรือเสียงอาตมาก็ได้ ท่านผู้ฟังไม่เคย มาสำคัญว่าเสียงอาตมาเป็นตัวท่านผู้ฟังหรอก แต่ท่านผู้ฟังกำลังรู้สึกว่าเราเป็นคนได้ยินเสียง แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย เราโดยธรรมชาติที่แท้จริงนะไม่มี มีแต่โสตวิญญาณนี่แหละเป็นผู้ได้ยินเสียงซึ่งเป็นนามธรรม แต่ว่ากิเลสเนี่ยเขามาจับเอาการได้ยิน ว่าเป็นเราเสีย ส่วนทางจมูกเรา กลิ่นต่างๆ กับฆานประสาท ฆานประสาทเนี่ยท่านผู้ฟัง อยู่ภายในช่องจมูกนะ มีสันฐานคือรูปร่างเหมือนกลีบเท้าแพะ นะก็อยู่ในช่องจมูกทั้งสองข้างเรานี่แหละ รูปร่างเหมือนกลีบเท้าแพะ กลิ่นต่างๆก็ดี ประสาทจมูกก็ดี ก็ล้วนแล้วแต่เป็นรูปธรรม ผู้รู้กลิ่น คือฆานวิญญาณ นี่เป็นนามธรรม แต่ว่าความสำคัญผิดที่ไปยึดว่าเราเนี่ยเหม็น เราเนี่ยหอมเนี่ย ไม่ได้ยึดที่ตัวรู้ซะแล้วไปยึดเอาตัวกลิ่น เพราะเหม็นหอมเนี่ยมันอยู่ที่กลิ่น นะท่านผู้ฟัง แต่ว่าในเวลาเรายึดเนี่ย โอ้ยเราเหม็น ไม่เหม็นอะไรเล่า แม่สงสัยจะเป็นสุนัขเน่า หรือแมวตายหรือคางคก ถูกงูมันกิน แล้ว พระไปเห็นเข้า สงสารคางคก ไล่งูไป คางคกมันก็ ถูกงูกัดแล้วเสียชีวิตอยู่ ส่งกลิ่นเหม็นให้ กับพระ พระก็บอกว่าเหม็นเหม็นคางคกเหม็นคางคก เพราะฉะนั้นในทางจมูกเนี่ย ไม่ได้เอาตัวรู้นะเอาตัวกลิ่นนั่นแหละมาเป็นตัวเรา ว่าเราเหม็นว่าเราหอม แต่เหม็นหอมเนี่ยมันอยู่ที่กลิ่น เพราะฉะนั้นทางจมูกเนี่ย นะกิเลสมันจับเอาตัวกลิ่นว่าเป็นตัวเรา ก็ให้รู้ความจริงว่ากลิ่นนั้นเป็นรูปธรรม นะไม่ใช่เป็นนามธรรม บางคนก็จะบอกว่าอ้าวถ้าไม่มีตัววิญญาณไปรู้กลิ่น แล้วจะได้กลิ่นหรือ ก็ถูกต้องไม่ได้กลิ่น แต่เวลายึดเนี่ยเขาไม่ได้ยึดเอาตัววิญญาณคือตัวรู้ กลิ่นว่าเป็นตัวเราแต่ไปยึดเอาตัวกลิ่นว่า เราน่ะเหม็นเราน่ะหอม แต่เหม็นหอมน่ะเป็นเรื่องของกลิ่นมันไม่ใช่เรื่องของผู้รู้ ท่านผู้ฟัง ถ้าเอากลิ่นเหม็นออกไปเสีย นะฆานวิญญาณคือผู้รู้กลิ่นจะรู้กลิ่นเหม็นได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราเนี่ยไปยึดเอาว่าเหม็นว่าหอมนั้นเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นทางจมูกนี้เวลาจะประพฤติปฏิบัติเวลาจะสำรวม ก็ให้รู้ว่ากลิ่นเนี่ยเป็นรูป ไม่ใช่เรา เป็นธรรมชาติที่คิดนึกไม่ได้ รสต่างๆเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดขมอะไรนี่ก็ตาม กับชิวหาประสาทคือประสาทลิ้น ประสาทลิ้นเนี่ยท่านบอกว่าอยู่ท่ามกลางลิ้น นะลิ้นของเราเนี่ยด้านบนนะท่านผู้ฟัง จะเป็นรูพรุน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  มาก็ลงไปในที่ท่ามกลางของลิ้น นะด้านล่างก็จะเป็น เรื่องของกายประสาทด้านบนก็เป็นเรื่องของกายประสาท ส่วนประสาทลิ้นเนี่ยอยู่ท่ามกลาง อาศัยธาตุน้ำเนี่ยพาเอารส ไปกระทบกับชิวหาประสาท นะเมื่อ ธาตุน้ำพาเอารสไปกระทบกับชิวหาประสาทแล้วก็เกิดความรู้ นะรู้รสนั้น รู้รสว่าเปรี้ยวหวานมันเค็ม ใครเราทำหน้าที่รู้รสบอกชิวหาวิญญาณ วิญญาณที่เกิดที่ลิ้นเนี่ยแหละ เป็นผู้รู้รส แต่ความสำคัญผิดของสัตว์โลกเนี่ยสำคัญผิดที่ไหน มิจฉาทิฏฐิเกาะที่ไหน ก็เอาที่รสนั่นแหละ ว่าเราเปรี้ยวว่าเราหวานว่าเรา อร่อยว่าเราเผ็ด ว่าเราขม เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดขมนี่มันอยู่ที่รส นะเพราะฉะนั้นในทางลิ้น เราก็สำคัญเอา รสว่าเป็นตัวเราเราเปรี้ยวเราหวาน แท้ที่จริงเปรี้ยวหวานมันอยู่ที่รส เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูตรงนี้สิล่ะ ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ เช่นว่า เราไปทานก๋วยเตี๋ยวละ อ่อนหวานไปนิดนึง เราเอาอะไรมาเติมล่ะ เอาน้ำตาลมาเติม แสดงว่าน้ำตาลเนี่ยให้รสหวาน นะความหวานเนี่ย เป็นเรื่องของธรรมชาติที่เป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรมละความหวาน นะความหวานก็เป็นรูปธรรมสิ ถ้าหากว่า ความหวานเนี่ยเป็นเรื่องของผู้รู้ คือชิวหาวิญญาณแล้ว เราก็ไม่ต้องตักน้ำตาลมาเติมหรอก นะเพียงแต่เรานั่งนึกว่าหวาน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  มันก็หวานแล้วแต่มั้งแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เราก็ต้องไปหารสเนี่ยมาเติม ไปหาน้ำตาลมาเติม น่าจึงจะได้รสหวาน แล้วที่เราสำคัญผิดเราสำคัญอยู่เราหวานเราขม เราเผ็ดเราร้อนอะไรเนี่ยนะ เนี่ย เรา เปรี้ยว เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดขมอะไรเป็นเรื่องของรส นะ นี่เราสำคัญผิดเอารสมาเป็นตัวเราเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ความจริงว่า เป็นรูปรส ไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้ท่านผู้ฟังเวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ย ไม่ต้องลงรายละเอียดว่ารูปรสเปรี้ยวรูปรสหวานนี่มันเป็นชื่อ ให้รู้แต่เพียงว่าอันนี้เป็นรูปธรรมพอแล้ว ส่วนทางกาย เวลาถูกต้อง ธาตุดินคือแข็งอ่อน ธาตุไฟคือร้อนเย็น ธาตุลมคือเข่งตึงหรือเคลื่อนไป ในเวลาถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงหย่อน กับกายประสาท กายประสาทเนี่ยท่านผู้ฟัง นะมีอยู่ทั่วร่างกายเลยนะ ยกเว้นที่ปลายผมที่ปลายเล็บ นะที่ปลายที่ขนนะ ที่หนังหนาๆ ขออภัยเช่นศีรษะเท้าเป็นต้น ที่ย่อยอาหาร นะที่อยู่ของปาจกะเตโชธาตุ ที่ทำหน้าที่เป็นไฟธาตุย่อยอาหารตรงนั้นไม่มีประสาทกาย เพราะประสาทกายเนี่ยจะเป็นผู้รับกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงหย่อน ถ้าธรรมชาติสร้าง ประสาทกายให้เกิดขึ้นที่ปาจกะเตโชคือที่ไฟธาตุแล้ว เราจะร้อนจนทนไม่ไหว เพราะไฟธาตุเนี่ยร้อน ไม่งั้นจะเผาไหม้ ซากเป็ดซากไก่ซากหมูซากกุ้งซากปลาได้หรือ ที่เรากินเข้าไปเนี่ย บางทีก็แหม ต้มอัฐิหมูอย่างอร่อยเลยอัฐิแปลว่า อะไรล่ะกระดูก ต้มกระดูกหมู <laughs> เนี่ยต้มอัฐิหมู นะพูดอย่างนี้แล้วไม่น่าฉันหรอกไม่น่าทานหรอก ถ้าบอกว่าต้มกระดูกหมูก็ยังพอน่าทานน่าฉันบ้าง นะนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมชาติจึงไม่สร้างภาษาทรูปคือประสาทกายที่นั้น ถ้าสร้างแล้วเราจะทนไม่ไหว เพราะความร้อนในที่นั้นร้อนรุนแรงมาก ก็เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงหย่อนเนี่ยเป็นรูปธรรม ภาษาทรูปคือประสาทกายที่มีอยู่ทั่วร่างกายก็เป็นรูปธรรม เวลาเข้าใจผิดเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจผิดที่กายวิญญาณ ผู้ที่รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงหย่อนนะ แต่เราไปเข้าใจผิดว่าเราเย็น ว่าเราร้อน นะว่าเราอ่อนว่าเราแข็งว่าเราตึงว่าเราหย่อน เย็นร้อนอ่อนแข็งนี่เป็นเรื่องของรูปธรรม ไม่ใช่เรื่องของ นามธรรมความเข้าใจผิด คืออวิชชากับทิฏฐิเนี่ย ไปจับเอาเย็นร้อนอ่อนแข็งว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นก็มารู้ความจริงว่า ในทางกายที่กระทบเช่นเย็นมากระทบก็รู้ว่าเป็น รูปธรรมเป็นธรรมชาติที่คิดนึกอะไรไม่ได้ ส่วนทางใจเนี่ยท่านผู้ฟังเยอะมาก อาการนั่งอาการนอนอาการยืนอาการเดิน นี่เป็นเรื่องของรูปธรรม ผู้รู้นั่งนอนยืนเดินเนี่ยเป็นนามธรรม เวลากิเลสไปจับเนี่ยไปจับตรงไหนล่ะ ไปจับเอาตรงที่นั่งว่าเป็นเรานั่ง ว่าเป็นเรานอนว่าเป็นเรายืนว่าเป็นเราเดิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะหากว่าจะกำหนดทางใจ ที่จะรู้อิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอนก็ต้องรู้ว่านั่งน่ะเป็นรูปธรรม ยืนน่ะเป็นรูปธรรม เดินน่ะเป็นรูปธรรมนอนน่ะเป็นรูปธรรมเป็นธรรมชาติที่คิดนึกอะไรไม่ได้ นั่งก็คิดนึกอะไรไม่ได้ผู้ที่คิดนึกก็คือนามธรรม ไม่ใช่เรื่องของร่างกายจะเป็นผู้คิดนึก เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านให้ไปรู้ความจริงว่า นั่งนอนยืนเดินเนี่ยเป็นเรื่องของรูปธรรม นั่งกับนอนเป็นอันเดียวกันไหม คนละอันกัน นะแต่ว่าเนื่องจากสันตติคือความสืบเนื่องเนี่ย ทำให้สัตว์โลกเข้าใจว่า จากนั่งแล้วก็ไปยืน แล้วก็ไปเดินแล้วก็มานอน คนเดียวกัน แท้ที่จริงแล้วเนี่ยธรรมชาติเขาเกิดแล้วก็ดับเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ในทางใจยังไม่หมดนะท่านผู้ฟัง ก็ยังมีอาการทางจิตใจ เช่นง่วงบ้าง ความฟุ้งซ่านบ้าง ความโมโหโทโสบ้างอะไรเหล่าต่างๆเหล่านี้ ในความง่วงความฟุ้งซ่าน หรือความโกรธความโลภเนี่ยเป็นนามธรรม ผู้รู้อาการง่วงอาการฟุ้งซ่านอาการสงบ รู้อาการนะของความโกรธรู้อาการของความโลภนั่นเป็นนามธรรม เวลานี้เนี่ย เราเอาความง่วงว่าเราง่วง เราเอาความฟุ้งว่าเราฟุ้ง เราเอาความโกรธว่าเราโกรธ เราเอาความโลภว่าเราโลภ นะง่วงก็ดีฟุ้งก็ดีโกรธก็ดีโลภก็ดีนี่เป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นท่านก็ให้รู้ความจริงว่า นามนั่นแหละเป็นผู้ง่วง นามง่วงยังไงแล้วก็ฉันก็ลืมตาไม่ขึ้นเนี่ย จะบอกว่านามง่วงยังไง อ้าวท่านผู้ฟัง เคยได้ยินไหมคนขับรถเนี่ย บอกว่าหลับใน ตาก็ยังลืมอยู่แต่ใจมันหลับ ง่วงเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรมนะไม่ใช่เป็นเรื่องของรูปธรรม นามันง่วงคือจิตใจมันง่วง พอมันง่วงแล้วก็มันก็ไม่สั่งให้ เบิ่งตาขึ้น ไม่สั่งให้ไปรู้ สิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตา มันจะลงแต่ภวังค์แวบนิดเดียว แหมคนเดินเนี่ยท่านผู้ฟัง4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคนเดินเนี่ยนะเดินได้4 กิโลเมตร5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่รถยนต์วิ่งเนี่ย40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ดี80 กิโลก็ดี100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราวุบหลับไปเนี่ย ท่านผู้ฟังลองคิดดูจะไปถึงไหนล่ะ ขนาดเราเดิน4 ชั่วโมง นะ1 ชั่วโมง เอาอย่าง4 กิโลตอน1 ชั่วโมงดูที่สับสนใหญ่แล้ว นะ4 กิโล5 กิโลต่อ1 ชั่วโมงนะ เวลาเราสะดุดทีนุ่นหัวขมำไปนู่น นะความเร็วแค่นี้นะ ความเร็วว่า4 ชั่วโมงได้4 กิโลใน1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงใน4 กิโลแหมพูดกลับไปกลับมา ทำให้ นะท่านผู้ฟังงง ท่านผู้ฟังก็ไม่งงหรอกผู้งงก็คือผู้พูดนี่แหละ นะแล้วรถวิ่ง40ก็ดี80ก็ดี101 120ก็ดีเนี่ย เผลองีบหลับไปเนี่ยมันไปถึงไหนท่านผู้ฟัง เอาชีวิตไปทิ้งกันซะเยอะแยะแล้ว นี่เป็นเรื่องของนามธรรมนะไม่ใช่เป็นเรื่องรูปธรรม แต่มันไม่มีนามธรรม มาทางตาให้รู้ทางตา นะมาทางหูให้ได้ยินเสียงละมันลงภวังค์ไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เสียชีวิตได้ เอาละท่านผู้ฟัง เรารู้แล้วทางตาเนี่ย นะท่านให้กำหนดรู้ว่านามเห็น หรือว่าธรรมชาติที่เห็นนี้เป็นนามธรรม ทางหูก็รู้ว่า นามได้ยิน ทางจมูกก็ให้รู้รูปกลิ่น ทางลิ้นก็ให้รู้รูปรส ทางกายก็ให้รู้รูปเย็นร้อนอ่อนแข็งที่มากระทบกาย ส่วนทางใจนี่รู้ได้ทั้งรูปธรรมรู้ได้ทั้งนามธรรม แล้วแต่ว่าเราจะยกอะไรขึ้นมานะ ในการปฏิบัติที่จะลงมือปฏิบัติจริงๆนะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นของยากนะท่านผู้ฟัง เมื่อเราจะเริ่มต้นฝึกหัดใหม่ๆเนี่ย ท่านบอกว่าให้ฝึกหัดทำของหยาบๆไปก่อน นะเมื่อทำของหยาบๆเป็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวของละเอียด ก็ทำเป็นได้ นะท่านผู้ฟังเข็มเย็บกระสอบข้าว กับเข็มเย็บผ้าเนี่ยท่านผู้ฟังเวลาร้อยได้อันไหนร้อยง่ายกว่ากันล่ะ นะเข็มเย็บกระสอบก็จะร้อยง่ายกว่าเข็มเย็บผ้า เพราะว่าเป็นของหยาบ นะท่านก็บอกว่าให้ฝึกฝนของหยาบไปก่อน แต่ว่าภิกษุทั้งห้ารูปเนี่ยท่านก็มายึดเอาแต่ละอย่างแต่ละอย่างของท่าน นะในการฝึกฝนอบรมจริงๆเนี่ย ต้องทำของหยาบๆไปก่อน เมื่อของหยาบเข้าใจดีแล้ว เดี๋ยวของละเอียดเขาเกิดด้วยอำนาจของปัญญา ที่เข้าไปฝึกเข้าไปหัด จะเป็นไปโดยอัตโนมัติเองนะท่านผู้ฟัง เวลาที่จะปฏิบัติของเรายังไม่พอซะแล้ว หมดเวลาซะก่อนแล้วท่านผู้ฟัง ขอความสุขความเจริญความสวัสดีความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน นะขอเจริญพร